สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะเท้าหัก ข้อเท้าหัก ส้นเท้าหัก แล้วต้องใส่เฝือกแข็งนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่า ในยามที่เราต้องใส่เฝือกแข็งนั้น เราควรใส่อุปกรณ์ตัวไหนดี เพื่อช่วยประคองเท้าของเรา และให้เราเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกขึ้น ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะแนะนำรองเท้ารองเฝือกของแบรนด์ DARCO ซึ่งก็คือรองเท้า Apollo สิบ ครับ ซึ่งจะเป็นรองเท้าเฉพาะบุคคลที่ใส่เฝือก ลดเฝือกแตกร้าว ไม่ลื่น และลดบาดเจ็บซ้ำครับ แล้วเราก็ไปดูในตัวอุปกรณ์กันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
สำหรับรองเท้ารองเฝือก Apollo สิบ นะครับ ก็จะเหมาะกับในบุคคลที่ใส่เฝือกแข็งอยู่นะครับ ในส่วนของบุคคลที่ใส่เฝือกแข็งอยู่เนี่ยคุณหมอมักจะให้ลงน้ำหนักบางส่วนหรือไม่ให้ลงน้ำหนักเลยนะครับ ซึ่งปัญหาของคนใส่เฝือกคือว่า หนึ่ง จะค่อนข้างหนักนะครับ สอง คือถ้าเมื่อไหร่ที่วางเฝือกลงไปที่พื้นเนี่ยมักจะลื่นหรือว่าไม่มีจุด shock stopper หรือในบางรายที่คุณหมอให้เดินลงน้ำหนักบางส่วนเนี่ยการเคลื่อนที่เนี่ยอาจจะยากเพราะไม่มีจุดหมุดยึด หรือการเคลื่อนที่ที่หนักเกินไปอาจจะทำให้เฝือกแตกได้หรือร้าวได้ หรือซ้ำร้ายถ้าลงแรงเกินไปเนี่ยแรงกระแทกหรือแรงกระทำเนี่ยอาจจะสูงเข้าไปในบริเวณเฝือกทำให้เกิดการอักเสบซ้ำซ้อนได้ หรือในบางกรณีที่พอเกิดการไม่เสถียรหรือความลื่นเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือลื่นล้มได้ สำหรับรองเท้ารองเฝือก Apollo สิบ นะครับก็จะมีดีไซน์สำคัญตรงที่ว่าคำว่า สิบ เนี่ยจะมาจากคำตัวที่เป็นหมุดยึดตรงตัวทำให้เกิดการยืนได้มั่นคงขึ้นครับก็จะคือมี สิบ แถว เพื่อทำให้ตอนยืนเนี่ยรองรับน้ำหนักได้เสถียรนะครับ เพราะว่าเฝือกเป็นของแข็งนะครับ ซึ่งค่อนข้างแข็งและค่อนข้างสูงเนี่ย เมื่อสัมผัสกับพื้นเนี่ยมันทำให้เกิดความลื่น หรือว่าทำให้เกิด แรงกระแทกที่สูงได้สำหรับรองเท้า Apollo สิบ หรือรองเท้ารองเฝือก สิบ เนี่ยทำให้แรงกระทำตรงนี้ครับน้อยลงเพราะว่ามี shock absorber คือตัวรับแรงกระแทกกับที่มีหมุด สิบ แถวเนี่ยเพื่อทำให้เกิดการยึดของพื้นได้มากขึ้น แต่สำหรับข้อดีอื่นๆก็คือตัว flow หน้าและ flow หลังเนี่ยจะเป็นลักษณะคลื่นทำให้เกิดในบางรายที่ต้องการให้เคลื่อนที่เนี่ยก็จะมีทำให้เกิดการ flow จากส้นเท้าแล้วก็หมุดยึด แล้วก็เป็น flow หน้าเดินต่อไปได้นะครับ ก็จะทำให้ตอนที่พักเท้าเนี่ยก็จะมีทำให้เกิดการพักเฝือกได้ง่ายขึ้น ทำให้ตอนยืนเนี่ยก็ทำให้เกิดยึดได้ง่ายขึ้นไม่ลื่นนะครับ แล้วก็ไม่บาดเจ็บลดป้องกันอุบัติการทำให้เกิดเฝือกแตกหรือร้าวหรือทำให้อวัยวะภายในนั้นบาดเจ็บได้ครับ
ส่วนวิธีการใส่รองเท้า Apollo สิบ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่ปลดสายด้านบนให้หลวมขึ้นนะครับ และก็ค่อยๆใส่เท้าของเราเข้าไปในรองเท้า Apollo สิบ ตามในคลิปเลยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยดีแล้วก็ให้ล็อกสายคาด หรือรัดเชือกให้แน่นขึ้น รัดให้กระชับพอประมาณ แต่อย่าแน่นจนเกินไปครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตนะครับ ในตัวรองเท้า Apollo สิบ นั้น จะช่วยให้คนที่ใส่เฝือกแข็งนั้น ทรงตัวได้ดีขึ้น ยืนได้ดีขึ้น และลดแรงกระแทกได้มากขึ้นครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะข้อเท้าหัก หรือเท้าหักแล้วต้องใส่เฝือกแข็งนั้น ลองใช้รองเท้า Apollo สิบ เพื่อปกป้องดูนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการซื้อรองเท้า Apollo สิบ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ครับ ส่วนท่านใดนั้นนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ